วันนี้นะเว้ยเฮ้ย oaujunได้ถ่ายคอนเทนต์แข่งกันอยู่บนรถซิ่งกลางเขื่อน และ KOT GREEN ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ในวันนี้เราจะไปตั้งแคมป์ข้างๆกัน เขาแข่งกันไป เราก็ทำอาหารของเราไปสิ มันจะสนุกแค่ไหน ไปบังดู
ตอนนี้นะทุกคนเราถึงจุดหมายของเราแล้วนี่ดูวิวสวยมาก ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมของอยู่ปื๊ดกัน magalong เตรียมอะไรอยู่
โอ้โห
กำลังเช็ดรถอยู่
เช็ดก่อน
เฮ้ยวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะ
เช็ดต้มยำปะ
อะไรอ่ะ
ต้มยำอะไรตอนแรกจะทำต้มยำกุ้งเว้ยทีนี้ซื้อกุ้งไม่ทันก็เลยได้ต้มยำไก่
น้ำข้น
ต้มยำไก่
แปะบิน
ครับผม
นี่สอนแปะบินโดรนอยู่นี่ช่องเราจะมีคนบินโดรนให้เราแล้ว <laughs> พี่ตา
ครับผม
พี่ตาซื้ออะไร
ซื้อไปแล้วครับ
ซื้อแล้วเหรอ
ครับ
เลขอะไรอ่ะ42เหรอ เอาใบหนึ่ง <laughs> เอาด้วย
เป็นชุด
เอาเหรอ เอาใบเดียวได้ไหมมีใบเดียวไหม
มันนี่ที่เอาเมื่อกี้มันหลุดไปไหน
อ่ะพี่ตากดให้เลยก็ได้
เอา มันคู่ละ220
เหรอ
อันเดี๋ยวออกให้20ก่อน
ว้า
โอเคเราเอาด้วยกันนะจำไว้นะนี่นะ842นะ
ได้ โอเค
เดี๋ยวจะโอนกันอีก100
ฝากไว้กับพี่ตานะ
ครับผม
มาเดี๋ยวทุกคนเรามาเตรียมของทำอาหารกันเลยดีกว่าตรงนั้นเขาอยู่กันบนรถอยู่เลยอะ <laughs> มีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียม ของที่เราจะมาทำต้มยำในวันนี้นะก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวพริกแล้วก็น้ำปลานะแต่เหตุใดใครเตรียมของมีน้ำมันหอย มีแม็กกี้มีซีอิ๊วขาวมายันพริกไทย <laughs> มีคนเตรียมให้เราค่ะ
เอาก็เผื่อพี่ทำเมนูอื่นด้วยไง
มันจะมีเมนูอะไรที่ทำได้วะเตรียมของแค่5 นาทีโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมของกันเลยดีกว่าเราจะหั่นตะไคร้หั่นพริกหั่นมะนาวหั่นขิงหั่นข่าหั่น
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ หั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปในหม้อเลยนี่หอมหอมยา
หอมอะไรเพิ่งลง
มึงก็ขัดกูตลอดเลยเนาะโอ้โห มาเดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อไก่ก่อนเนื้อไก่ที่เราใช้เป็นเนื้อไก่แช่แข็งนะเพราะว่าเราหาซื้อแบบเนื้อไก่สดไม่ได้เอาไงดี
ก็ลงไปทั้งอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ลงไปทั้งแข็งอย่างนี้เลย
งั้น เอาแล้วแต่นะจะกินทั้งถุงก็ได้นะไม่ว่ากันมาเดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อไก่กันก่อนมาหั่นทั้งแข็งๆนี้แหละ
ไม่ละลายหน่อยเหรอ
ไม่ละลายเพราะว่าแดดมันจะหมดแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวมืดอีกใช่ไหมแต่มันก็เริ่มนิ่มแล้วนะ
ใช่
ลูกสาวอะ
นี่มีดใหม่นะเนี่ย
พอถอนคำพูดเริ่มนิ่มเมื่อกี้นะ
นี่เราจะไม่ได้ใส่แค่เนื้อไก่นะ
มีอะไรอีกอะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็คือแบบอูกำลังจะออกมาถ่ายใช่ไหมอูบอกว่าพี่ก๊อตไปจัดสคริปต์ดิเนี่ยมาทำอาหารให้อูข้างๆมีเวลา5 นาทีในการเตรียมของนี่กูหยิบมาหมดเลยนี่ดูดิแมงกะพรุนสาลงสาลาย
อ้าวงั้นหนูก็ไม่ผิดดีถ้าหนูหยิบเครื่องปรุงมาหมดเหมือนกันนะ
ก็เขาบอกแล้วต้มยำหยิบไอ้พวกนั้นมาทำไม
แปะข้อมูลหน่อย
โอ้ต้มยำหมูสับไม่เคยเห็นเคยเห็นไหม
ไม่ค่ะ
อ้าวไม่เคยกินมาม่าหมูสับเหรอ
มันมาม่าไง
ขอล้างมือก่อนแบบหนึ่งมันต้องปั้น
อ๋อ
ให้เป็นก้อนๆไง
คล้ายๆกับหมูเด้งอย่างเงี้ยเหรอ
เดือดอยู่
ว่าหลังเราคนเป็นเตาใหญ่มาเลยดีกว่าไหม
โอ้โหวันนี้เรามีเวลาเท่าไหร่
5 นาที
แต่ไฟยังติดอยู่
แต่มันก็เริ่มเดือดอยู่นะ
เริ่มบุก
มันแค่แบบว่าลมมันพัดตัวแก๊สข้างล่างแล้วแบบมันก็เลยแบบ
ที่จริงเหมือนไม่มีแก๊สนะแต่ที่จริงมันมี
เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวเราจะลงไก่ลงหมูแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปนะระหว่างที่เรารอน้ำเดือดนะมีคนชิวข้างหลัง
<laughs> นั่งชิวอยู่คนเดียว
ขอสักหนึ่งบทเพลงพี่ตา
เพลงช้าหรือเพลงเร็ว
เพลงเชล
สามชา
สามชา
เฮ้ยได้เหรอสามชา มา เฮ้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 
ตามหาคนที่น่ารัก
เอาว่ะเอาว่ะ
เพลงอะไรวะ เกิดไม่ทัน
เอาเพิ่งแต่งนะเพิ่งแต่งเสร็จแล้วเนี่ย
เพิ่งแต่ง
พี่ตาแต่งเองเหรอ
แต่งเอง
เฮ้ยเลิศเฮ้ยแต่งเพลงให้ช่องก๊อตหน่อยดิแต่งเพลงให้ช่องก๊อตกิน
เขียนเนื้อความตัวเองมาแบบลักษณะไหนล่ะ
เอาเดี๋ยวคิดก่อน
แล้ว
ไม่มีใครสนใจมัน
อะไร
ทำไมไม่ปั้นหมู
จะรอให้น้ำมันเดือดกว่านี้ก่อนเพราะว่าจะปั้นเสร็จปุ๊บเราจะลงไปเลยไงไม่งั้นมันจะคาว
เนี่ยได้แล้วเนี่ยแป๊ะปังให้เนี่ย
จริงเหรอวะใส่เนื้อไก่แข็งๆนี้ลงไปจริงเหรอเหมือนใส่คนอครับไก่อยู่เลยอ่ะเอ้ยคนอไก่อยู่เลยอ่ะ
มันได้จริงเหรอ
มันได้แต่ว่า texture อะไรมันก็จะเปลี่ยน
ศาสตราจารย์ ไก่แข็งๆอย่างนี้
จริงๆแล้วพี่อาจจะลืมบอกทุกคนไปว่าพี่เนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารพี่เคยไปที่ประเทศออสเตรเลีย
อ๋อ
เพื่อที่จะไปเรียนเกี่ยวกับการปรุงอาหารชั้นเลิศจริงๆแล้วเนี่ยศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ที่ฮอกวอตส์ก็ได้สอนพี่มาเกี่ยวกับเวทมนต์ศาสตร์การปรุงอาหารเหมือนกันนะครับทุกคนไม่มีใครเบรกกูเลยเหรอครับจะไปดาวอังคารแล้วนะถ้าเกิดไม่เบรกเนี่ย
อยากรู้ว่าพี่ก็จะไปถึงไหน
ทำไม่เป็นกินเป็นอย่างเดียวครับกูจะน่ากินมาก
ยังไม่เสร็จพี่
คือขนาดยังไม่เสร็จ
ไม่ใช่
กลิ่นอ่ะกลิ่นเครื่องต้มยำกุ้งแม่งก็ลอยขึ้นมาแล้วอ่ะ
มันเป็นต้มยำไก่
ได้กลิ่นกันนะ
ต้มยำไก่
มันซื้อกุ้งไม่ทัน
ไม่รู้แหละอะไรที่มันเป็นต้มยำอย่างเงี้ยกูเรียกต้มยำกุ้งหมดอ่ะต้มยำปลาดุกฟูกูเรียกต้มยำกุ้ง
แต่มันได้แต่มันจะสุกยากกว่าเดิมหรือเปล่า
ใช่มันจะสุกยากกว่าเดิมเลยก็จะทำให้น้ำแบบจากน้ำร้อนมัน drop ความร้อน
เพราะมันต้องรอน้ำแข็งละลายไง
ทำไมหนูรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันมีความสุขกว่าอยู่ตรงนู้น
มันโคตรลำบากเลยอยากจะบอกความรู้สึกในช่วงนั้นคือผมแพ้แล้วผมพูดไม่ได้กูมาพูดช่องนี้ละกันคือจังหวะที่อู๋อ่ะมันขับรถลงน้ำแล้วมันไม่ได้บอกใครด้วยนะว่ามันจะขับรถลงน้ำกูก็คิดว่าจะมาขับแบบดูบรรยากาศชิลๆมาใช้ชีวิตกลางป่าท่ามกลางภูเขาและน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยคือได้ feel มากดีใจมากแล้ววินาทีที่มันบอกว่าทุกคนอยากเล่นน้ำไหมแล้วมันพุ่งมาเร็วอ่ะในใจคือคิดว่าอย่าขับลงไปเถอะขอร้องแล้วคือระยะประชิดนี่ออกมาคือโอเคชัดเจนแล้วเมึงขับลงแน่ๆ Oh my god นี่กูจะตายหรือเนี่ย
มันได้อยู่
ได้อยู่เดี๋ยวเราให้มันเดือดกว่านี้ก่อนเราจะลงหมูปั้นกลมลงไป
นี่นะครับมันก็จะเป็นต้มข่าไก่นะครับ
ได้นะ
เออว่ะมันเหมือน
โอเคเดี๋ยวเมนูในวันนี้เราจะเปลี่ยนจากต้มยำกุ้งเป็นต้มข่าไก่
แล้วหมูสับอ่ะ
ต้มข่าหมูไง เฮ้ยได้ต้มข่าไก่ได้เลย
เนี่ยหมูสับก็ไม่ต้องใช้
คือใส่ไปให้หมดอ่ะแมงกะพรุน
ดูเหมือนมันยังขาดอะไรไปหลายอย่างอยู่นะขอชิมก่อน
ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลย
โอ้โห
มันยังไม่ได้ปรุงเลยพี่แก
ยังไม่เท่าไหร่สิ่งที่มันยังขาดอยู่อ่ะคือความนัวทุกคนครับมันต้องมีสมุนไพรจะทำให้อาหารน่ะมันสุขภาพดีด้วย
สมุนไพรเช่นพี่แก
ใบหญ้า
แล้วใส่ไปจริง
เลย
แล้วใส่ไปจริงนะ
คนกินไม่รู้
เดี๋ยวเราจะให้พี่อู๋จุนลองชิมก่อนคนนี้
งั้นเอามาอีก
เดี๋ยวลงไปเลย
ล้างเลยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง test ดีๆเราต้องห่วงคนกินเราต้อง test ก่อนว่าสมุนไพรที่เราใส่ไปอ่ะ
ใช่
กินได้ไหม
ไม่
ก็
ใส่แล้วเป็นวัวเลยตอนนี้
ไม่พออีกเหรอ
มีอาการอะไร
เล่นกูใหญ่เลยนะ
พอยังน่าจะยัง
ไม่
ไม่ได้เอาออก
มันแย่เหรอ
มันไม่
โอ้ยังจะถามอีกเหรอ
ใส่ลงไปเยอะ
ใส่เอง
มันอยู่ตรงไหนบ้างวะนี่
ประเด็นคือที่เด็ดใส่ปากพี่แกนเมื่อกี้แปะเหยียบมา พี่แปะเพิ่งเหยียบมา
อร่อยเหาะเลยมิจิดุนซิและโตบาซิลัส
อร่อยเลยอ่ะ
นึกว่าผักบุ้ง
ทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วเราต้องเร่งมือนะเราจะใส่กะทิลงไปแทนแล้วเราจะใส่เนื้อหมูปั้นลงไป น้ำปลาเพิ่มความเค็ม ตอนนี้เกิดปัญหานะทุกคนแก๊สหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้หมูเรายังไม่สุกเลยทุกคนเราก็เลยให้พี่ตาเนี่ยมาช่วยก่อไฟให้นี่เดี๋ยวเราก่อไฟวันนี้รับรองรอบนี้สุกแน่นอนทุกคน ไฟติดแล้ว โอ้ my god ทุกคนโอ้ตอนนี้ไฟแบบไฟแรงมากโอ้เดือดมันเดือดมันเดือดพี่ตามันเดือดมันเดือดแล้วโอ้บอกเลยว่าสุกแน่นอนรอบนี้ มาทุกคนตอนนี้ต้มข่าไก่ของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงมะนาวเพิ่มแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งด้านบนแล้วก็โรยใบมะกรูดกัน ทุกคนตอนนี้โอ้โหต้มข่าไก่ของเรา <laughs> น่ากินมากแล้วมันไม่ใช่น่ากินเฉยๆแล้วมันอร่อยมากจริงๆเว้ยท่ามกลางวิวขนาดนี้ต้มข่าไก่ขนาดนี้ <laughs> รู้สึกดีจังเลย <laughs> เดี๋ยวเราเอาไปให้อู๋กับพวกคนที่มาแข่งเกมกินกันดีกว่านะทุกคน เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะดูดิ
ขอแสดงความยินดีกับ maypink ด้วย เราแก๊สไอทู magalong บอสเยลโล่ mr.pued แล้วก็เฮ้ย เด็กแพ้ยังไม่มีช่องอะไรอ่ะนั่นใครอ่ะ
จบคลิปกันแล้วเหรอ
จบคลิปแล้ว
เอาข้าวมาให้ เว้ยทำไมมันลอยๆล่ะ
เอาข้าวมาให้เรานะครับตอนจบ
ต้มข่าไก่
โอเคผมจะชิมให้กับทุกคนดูก่อนถ้าเกิดมันอร่อยผมจะบอกว่าอร่อย
มีแมงกะพรุนที่อู่ชอบด้วย
อุ้ยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
แมงกะพรุนอ่ะอู่โคตรชอบอ่ะ
นี่ดูนี่โอ้แต่สีก็น่ากินเลยอ่ะรู้เลยอ่ะมันอาจจะอร่อยจากส่วนผสมที่พี่ใส่ลงไปก็ได้มันอาจจะอร่อยจากส่วนผสมที่พี่ใส่ลงไปก็ได้
ข้าวสวยมาให้ด้วยสอง
ใช่ สี่
โอ้แล้วก็มีไข่แล้วจะกินบนนี้
โอเคอุ้ยสวยจังเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้maypink กิน
ใจด้วยนะ
อาเมของชอบอาเมมาแล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะโอ้โหมีของกินแล้วก็ได้รถด้วย
นี่ข้าวสวย
โอ้โห อุ้ยหอมมาก
อ่ะชิมก่อน
โอ้
ซดเบา
เอาแล้วเป็นไรอ่ะมันไม่ได้เผ็ด
อุ้ยมันอร่อยมากเลยอ่ะ
คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราแข่งกันอยู่ในรถผีสิงหลังจากนั้นเนี่ยคนที่ชนะใครจะคิดว่าจะเป็นพี่เมย์พี่เมย์ชนะเพราะอะไรเล่าให้เขาฟังไปถึงที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพี่
อยากรู้อ่ะ
น้ำฝนมันปัดเอง
ดูแล้วอยู่กลางเขื่อนแบบนี้ระบบไฟฟ้ามันน่าจะพังไปแล้วแต่ไฟมันทำงานได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไง
มันน่าจะช็อตหรือเปล่า
ใช่นั่นแหละมันช็อตแต่มันเป็นจังหวะช็อตที่เนี่ยทุกคนเนี่ยเขาลากรถมาแล้วมันช็อตแบบนี้นี่เห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันยังมีไฟอยู่แต่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับผีนะผมคิดว่ามันเป็นระบบไฟนั่นแหละใช่ไหมล่ะ
ที่สำคัญคือต่อให้มันมีระบบไฟเว้ยแบตเตอรี่มันใช้งานไม่ได้แล้วมันไม่มีไฟเลี้ยง มึงหมุนได้ไงมึงปัดได้ไงก่อน
ใช่
อันนี้ก็ดูภูมิใจแล้วกันรถเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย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 ที่ปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนเฮ้ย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 
รถอเมเหรอ
พี่เมย์แล้วพี่เมย์ได้รถพี่เมย์เอากลับไงอ่ะ
ไม่ได้คิดอ่ะ
ไม่ใช่เราจะช่วยกันเข็นขึ้นไป แล้วก็เอารถลากเราเตรียมรถลากอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วก็ลากกลับไปเลยเอางี้เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับพี่ก๊อตตรงนั้นกันต่อ
ได้ยังมีในหม้อ
เอาไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเอาไปกินตรงนู้นด้วยเดี๋ยวไปกินด้วยกันปะ
โอเคไปเลยตอนนี้เราได้กู้รถขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตั้งแคมป์ที่แคมป์ของเราที่มีต้มข่าไก่แสนอร่อยรออยู่ต้มข่าไก่เฮ้ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ต้มข่าไก่
กินอะไรกันอยู่ทำไมไม่รอ เอาไปเลย โอ้โหโต๊ะ DIY บ้าไปแล้ว มีปวกด้วย บ้าบอเป็นยังไง
อร่อยมาก
รสชาติถูกใจ รสต่อไปติดคอ รสอะไรอยู่ในน้ำ รสกูไงตะกี้เพิ่งไปเข็นมา
นี่คือการชิมฝีมือพี่ก๊อตครั้งแรกในชีวิต
ใช่เพราะว่าพี่แก๊สมัวแต่ไปจับโจร
ก็เลยตายด้วย
กินเข้าไป ไม่อร่อยเลย
ทำไมอ่ะ
คิดเหมือนกันเลยตอนแรกจริงๆก็อย่างนั้นแหละแต่ไม่กล้าพูด
อร่อยไหม
ใจเนี่ยอร่อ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 ยแหละอร่อยก็ได้
อร่อยไหม
อร่อยเพราะหนูทำเอง
ใช่หรอ
ใช่
ทำอะไร
ด้วย
อย่าหัวเราะแบบนั้นมันพุ่งไปแล้ว หนูพูดหัวเราะแบบเมื่อกี้พี่จะเอาจับขาหนูไปเฉาะดินเล่นแล้วนะ
กัดฟันไง
หันไปหันไปยิ้ม อร่อยไหม
อร่อย
ไหนกินโชว์หน่อย รสชาติเป็นยังไงในความเป็นจริงแล้ว
กลมกล่อม
มันกลมกล่อมเหรอ
เขาบอกว่าเขาไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
กินเอาเลย
มันดีตรงที่มันมีแมงกระพรุนอะไร อย่าบอกว่ามี
ขนอะไรติดมาด้วย
พี่รู้ หอมอ เฮ้ยหอมอเอาหมอนหอมอเอาหมอน
หมอน
หรือว่าผมปื๊ดเองวะเนี่ย
ใช่
น่าจะใช่
นี่คือบรรยากาศนะครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ท่ามกลางน้ำดูลมครับโอ้โหลมครับผมธรรมชาติเลย
ดีนะไม่ใส่กางเกงในมาปกติไม่ใส่
นี่ครับผมวิธีการกิน เป็นยังไงครับ
ให้แบบใหญ่ๆหน้ากากเลือกกว้างๆแล้วก็ยัด
อร่อยไหม
อร่อยมากอร่อย
ข้าวติดปาก
ไม่รู้
นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปหลายคลิปแล้วว่าประโยชน์ของช่อง KOT GREEN นั่นก็คือการทำอาหารและเพื่อนๆหลังจากถ่ายงานเสร็จเหนื่อยๆมาก็จะกินข้าวกันนะครับ
ทุกคนจะได้ไม่ต้องกินมาม่าอีกต่อไป
อร่อยมากเลยข้าวหลาเม ข้าวอาอูเหรอ
ใช่
แล้วช้อนล่ะ
นี่ไงช้อนอยู่นี่
อ๋อนี่เห็ดกิน ข้าวครับ โอ้ย อร่อยมากใช่ อร่อยจริงทำเยอะเวลาช่องพี่ก่อน ทำเพื่ออะไร คิดดิ
เพื่ออะไร
สดใสสดชื่นซาบซ่า
เฮ้ย และนี่คือเด็กที่ผมอยากจะ represent ที่สุดในโลกนี้มันไปโผล่ทุกช่องเลยทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันคือใครมันคือไอ้แปะเด็กที่เปย์เงินแฟนไปจนแบบหมดตัวจนไม่เหลืออะไรทั้งที่มีเงินเดือนเดือนละ 20,000 กว่าบาท
แต่สุดท้ายเขา
เป็นหนี้อยู่เป็นไปได้ยังไงว่าเงินเดือน 20,000 กว่าบาทแล้วคุณเป็นหนี้จากการที่คุณเปย์แฟน คุณมีอะไรอยากจะพูดไหม
ทุ่มเทเพื่อสาว
มีอะไร
เฮ้ยมันต้องใจใจกัน
ต้องใจใจกันปัจจุบันนี้เขาก็เลยจะมาทำฝึกการทำ YouTube นะครับเพื่อหาเงินหารายได้นะครับและแปะนี่เป็นน้องที่ผมสนิทด้วยตั้งแต่อนุบาลนะครับ20 กว่าปีแล้วนะเอาล่ะหวังว่าเจ้าต่อไปนี้ จะเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่งกาจนะ
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไหนลองชิมแบบยูทูบเบอร์ให้เขาดูหน่อยสิ
เหลือให้แป๊ะไหม
ตักไอ้นี่หน่อยนี่มันกินอันนี้ไม่ต้องเกรงใจ
สบายสบายคนกันเองถือซะว่า พี่ดูแลน้องนะ
โอ้ ตักอะไรให้อ่ะอุ้ยทำไมใจดีจังให้
โอ้โหมีแต่คนรักแป๊ะคนก็อยากจะเอาอะไรให้แป๊ะกิน
อันนี้เป็นหัวหอม
อันนี้คือของดีนะพี่แก๊สใช่ไหม
ทำไมโอ้ให้แต่ผักให้แต่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องกินเนื้อด้วยมีหอยด้วยมันต้องมีหอย
ไม่เอา
อันนี้ผักอะไรให้เดาก่อนให้เดาผักอะไร
นี่คือหญ้าหญ้าหญ้า
รู้มันรู้เราจะหลอกมันไม่ได้ยกเว้นสาว นะครับโอเค
ใครก็หลอกผมไม่ได้หรอกยกเว้นสาว
โอเคนี่คือแปะนะครับก็จะมาเล่นแต่เขาไม่มีช่องนะเขาไม่ได้จะมาทำ YouTube เขาแค่จะมาเล่นกับเราอยู่เบื้องหลังมาคอยแบบมาช่วยมายกของเป็นคนดีเขาบอกว่าให้แปะช่วยอะไรก็ได้แปะไม่เอาตังค์อะไรเงี้ยเพราะทุกวันนี้แปะทำงานไปเหมือนก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วแปะก็เลยคิดว่าแค่ได้กินข้าวอะไรแบบนี้แปะก็มีความสุขแล้ว
ชีวิตพี่กูรันทดกัน
ถ้าอย่างนั้นไอ้แปะมึงมาอยู่กับกูเลยแต่กูเลี้ยงเองนี่
เฮ้ย
เอาสภาพตัวเองให้รอดก่อนพี่ ได้ข่าวคลิปก่อนคนดูมันก็เจ๊งไปแล้ว
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
เขาบอกว่ายอดวิวคลิปล่าสุดของปื๊ดน้อยอ่ะเฮ้ย
แต่ก็แสนอยู่ดอก
ทุกคนสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกด subscribe ช่อง KOT GREEN นะแล้วก็ฝากช่อง Cat X2 oaujun hi-end maypink magalong mr.pued บอสเยลโล่ด้วยนะ
เยอะอยู่ไหม
ขอบคุณพี่ก๊อตก่อนที่ทำข้าวให้กิน เดี๋ยว
สบายเกิน
กูนึกว่าขุนช้าง
มีแป้งด้วย
ขาดไม่ได้เลย item สำคัญต้องมีแป้งโรยสะดือไม่งั้นแม่ง
ยืนชิวอยู่
แปะมึงก็ชิลเกินไปมึงก็ธรรมชาติเกินกูบอกว่าทำยูทูบให้ธรรมชาติมึงก็ธรรมชาติเกินไปไง
แต่ร่มมันเย็นไหมครับ
ลดความธรรมชาติลงไหนก็ได้นะ
เงยหน้าขึ้นมากูอิ่มเลย